บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนห้างค้าปลีกในกลุ่มบีเจซีจับมือพันธมิตรคู่ค้าผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มชั้นนำ26แบรนด์เดินหน้าสานต่อแคมเปญต้อนรับวันดื่มนมโลกหรือ World Milk Day จัดงาน World Milk Day วันดื่มนมโลก at บิ๊กซีปีที่9ภายใต้คอนเซปต์บิ๊กซีสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดียกทัพนมพร้อมดื่มสนับสนุนให้ลูกค้าได้ดื่มนมที่ดีมีคุณภาพในปริมาณที่เหมาะสมต่อวนันเพื่อสร้างสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมทั้งอย่างช่วยกันนนร่่่่วมมมสงตอนนให้แกชชุ เด็กไทยเพื่อเสริมสร้างการเติบโตที่มีพัฒนาการที่ครบถ้นวนสมวัยพร้อมจัดโปรโมชั่นส่วนลดสูงสุด20%โดยวางเป้ากระตุ้นยอดขาย250ล้านบาทเติบโต25%านจัดขึ้นณนลานกิจกรรมชั้น2บิ๊กซีสาขาสะพานควายค่ะ่อนอื่นต้องบอกก่อนนะเรื่องออสุขภาพคนไทยสําคัญโดยเฉพาะเรื่องของการทํำยังไงให้คนไทยมีสุขภาพดีัน,นกิจกรรมเวมิวเดก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งถูกกาหนดโดย ประชาชาติให้วันที่1มิถุนาเป็นวันที่วันดื่มนมโลกนะครับดังนั้นการร่วมมือร่วมแรงไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะฮะภาคเอกชนหรือภาคีเค,เครือข่ายอื่นๆก็มีความสําคัญไม่ว่าจะกระตุ้นในรูปแบบไหนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่านมนี่มีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์ทุกกลุ่มวัยดังนั้นในวันนี้เนี่ยที่เป็นกิจกรรมที่เบงฮางวิกซีได้จัดผมก็คิดว่าเป็นกิจกรรมอีกอันหนึน่งที่จะกระตุ้นให้คนไทย ะะทุกภาคส่วนได้เห็นกิจกรรมนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมมากขึ้นเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะก็ต้องขอบพระคุณท่านแพทย์สักดานะคะที่ได้มาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ค่ะซึ่งก็เป็นงานสําคัญของเราอีกปีหนึ่งนะคะเป็นปีที่9ต่อเนื่องกันค่ะพวกเราก็ร่วมกับผู้ผลิตแบรนด์ชั้นนำ ทั่วประเทศนะคะ26แบรนด์ด้วยกันค่ะได้ร่วมกันสนับสนุนจัดโปรโมชั่นที่ดีๆให้กับคณะลูกค้าโดยมีการกิจกรรมต่างๆที่สามารถร่วมสเสมือนถ้าซื้อนมหนึ่งลังก็จะสเสมือนร่วมบริจาคหนึ่งกล่องนะคะให้กับโรงเรียนที่สุรกันดารยากไร้หรือการที่จะมีโปรโมชั่นเช่นถ้าในไฮเปอร์มาร์เก็ตสาขาใหญ่อะค่ะ400บาทก็จะได้ลด40บาทถ้า800บาทก็จะได้ลด90บาทค่ะ หรือว่าถ้าทางสาขามินิซื้อ1ึงรก็จะลด15บาทหรือถ้า79บาทก็จะได้เสริมทบ9บาทค่ะก็เป็นกิจกรรมโปรโมชั่นต่างๆนะคะรวมถึงการร่วมบริจาคจากลูกค้าบิ๊กพอยต์0 0บาทก็จะ เป็นทุนการศึกษา20บาทค่ะทั้งหมดนมเนี่ยเราคาดการประมาณว่าเราน่าจะได้ยอดนมบริจาคหรือว่ายอดนมที่จะสามารถส่งถึงเด็กๆในเมืองไทยนะคะได้เพิ่มขึ้นยอดยอดในบิ๊กซีเองก็จะน่าจะต้องเพิ่มขึ้น25เป็นเป็นการผลักดันให้นมได้ไปสู่ผู้บริโภคค่ะแล้วนมบริจาค150,000กล่องก็จะไปสู่โรงเรียน143แห่ง33จังหวัดทั่วประเทศค่ะ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจที่พวกเราทั้งร่วมกับผู้ผลิตนะคะแะร่วมสนับสนุนให้เราได้มีแรงบันดาลใจแล้วก็แรงกระตุ้นให้ได้เข้าถึงนมแล้วก็ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ การบริโภคนมว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอาจจะมีความเชื่ออื่นๆมาก่อนเช่นเราเป็นคนเอเชียนะคะการดื่มนมเข้ากับแค่ไหนแต่ก็ได้ปรึกษาท่านในแพทย์ได้บอกว่าจริงก็ไม่จริงนะคะเพราะว่าสําหรับทุกคนนี่แล้วแต่ตัวบุคคลน,นะคะแล้วนมยังไงแล้วก็เป็นสารอาหารที่สําคัญแล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากก็จะเสริมส่งต่างๆให้เด็กๆแล้วก็ผู้บริโภคทุกวัยทุกช่วงไวัยได้เลยค่ะอันนี้ ใหในวิกซีสะพานควายแล้วก็ทําเป็นร่วมรุ้นชิงโชคค่ะซึ่งก็แต่ถ้าในวิกซีทุกสาขาก็จะเป็นโปรโมชั่นด้านส่วนลดแล้วก็ด้านโปรโมชั่นนมซื้อแถมต่างๆตลอดทุกๆสาขาทั่วประเทศค,ค่ะก mm ิจกรรมในการทำโปรโมทสำหรับทางสะพานควายก็อยู่ในอ,อีก2วันนี้เชิญชวนให้ท่านถ้าลูกค้านะคะได้มาร่วมช็อปแล้วก็มาร่วมสนุก แล้วก็ได้รับรางวัละค่ะก็จะมีทั้ง벤จิปเวลเชอร์ต่างๆของทางบิ๊กซีทั้งทั้ง100 0บาทหรือ500บาท30รางวัลต่างๆก็จะเป็นลุ้นชิงโชคนะคะแต่ถ้าในด้านของการลดส่วนลดต่างๆในทุกๆสาขาก็จะยังมีสัดสอนเนื่องไปค่ะผมคิดว่าใจความรู้เนี่ยมีนะฮะความเข้าใจผมว่ามีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าสังเกตดูการดื่มนมในประเทศไทยก็มีปริมาณมากขึ้นแต่ถ้าเทียบกับประเทศอื่นก็ยังน้อยอยู่ น,น้อยกว่าประมาณ6เท่างนั้นในภาพรวมของกระทรวงสาธารณสุขเองก็ต้องตั้งเป้าว่าให้คนไทยดื่มนมมากขึ้นนะครับจริงๆก็จ,จ,จะมีตัวเลขอยู่นะค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ21.5ลิตรต่อคนต่อปีนะก็ตั้งเป้าว่าในอีก3ปีข้างหน้าก็จะกระตุ้นให้คนไทยดื่มนมเป็น25ลิตรต่อคนต่อปีซึ่งการดื่มนมที่มากขึ้นก็จะทําให้สุขภาพคนไทยแข็งแรงขึ้นในส่วนของเรื่องของอาหารที่ท,ที่เราจะ เติมเติมเข้าไปขอบคุณครับ